ชอบไหมคะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยมีแต่คนทักว่ากลิ่นตัวทำไมหอมหอมใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะที่จะทำให้สาวๆเนี่ยกลับมามองนะคะทำให้เราดูมีเสน่ห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะน้ำหอม Jack Nouvel นะคะเขาเป็นน้ำหอมที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส 100% เลยนะคะ บอกเลยว่าเรียกว่าน้ำหอมกลิ่น counter brand เลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ฉุนนะคะ แถมยังหอมมากๆเลยด้วยนะคะ ติดทนมากๆเลยด้วยนะคะ เขามีขนาด 30 ml นะคะ มีอยู่ 2 กลิ่นด้วยกันนะคะ กลิ่นสปอร์ตแล้วก็กลิ่น Midnight นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้รางวัลการันตีด้วยนะคะ เป็นน้ำหอมที่ขายดีอันดับหนึ่งในปี 2563 นะคะ ไม่หอมยินดีคืนเงินเลยนะจ๊ะ เป็นน้ำหอมที่ควรมีติดไว้ทั้ง 2 กลิ่นเลยนะคะ ในส่วนของกล่องดำเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นกลิ่นสปอร์ตนะคะ เป็นกลิ่น cool ๆนะคะสำหรับหนุ่มๆเนี่ยที่มีลุคเท่ๆแมนๆนะคะ ใช้แล้วก็จะดูมีเสน่ห์นะคะ เหมาะกับผู้ชายเข้มๆนะคะ ที่ดูแมนๆนะคะ กลิ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าหอมมากๆเลยไม่ฉุนอีกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล่องสีขาวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นกลิ่น Midnight นะคะ กลิ่นก็จะออกละมุนละมุนนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ ใช้แล้วเนี่ยจะดูน่ากอดน่าสัมผัสมากๆเลยนะคะ แอบ เหมือนผู้ชายขี้เล่นนะคะ บอกเลยว่าใช้กลิ่นนี้แล้วเนี่ยน่ารักน่าสัมผัสมากๆเลยนะคะ คือถ้าได้ใช้น้ำหอม2กลิ่นนี้แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าบุคลิกเนี่ยจะดูดีขึ้นนะคะ รู้สึกน่าค้นหามากๆเลย แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากเลยด้วยนะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าผู้หญิงร้อยทั้งร้อยเนี่ยนะคะ ชอบผู้ชายตัวหอมกันทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เขาจำกัดเพียงแค่ 99 ท่านต่อวันเท่านั้นนะคะ มีเพียงแค่ 30 ชุดนะคะ บอกเลยว่าต้องรีบมาซื้อก่อนหมดโปรนะคะ และถ้าใครที่สนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือว่าทักแชทเข้ามาเลยก็ได้นะคะ น้ำหอม Jack Nouvel ตัวนี้หอมมากๆเลยค่ะ